Pornstar โอ้ Pornstar นี่เป็น เป็นเพลงที่แบบ ผมไปเจอแบบผู้หญิงคนหนึ่งละกัน แต่แบบเรื่องบนเตียงอะไรแบบเนี้ยเขาแบบสอนผมทุกอย่างเลย แล้วก็แบบเขาแบบเป็นคนที่แบบมีเซ็กจัดมากผม สวัสดีครับผม ESKIIMO นะครับ ผมเป็นเด็กตรังนะครับ มาจากภาคใต้นะครับผม ตอนนี้นะครับเพลงที่ผมทำหลักๆเลยก็คือเป็นแนว drill นะครับกับ Afro นะครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยผมแบบสนใจ drill แล้วก็ทำแบบพยายามศึกษามันเยอะมากครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะไปได้หลายแนวผสมผสานได้กับแนวดนตรีหลายแนวครับผม ก็ Black Mamba นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของโคบี้นะครับ แล้วก็เป็นงูที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลกด้วยนะครับ มันก็เหมือนแบบเป็นสิ่งที่คนไม่ค่อยสนใจ แต่แบบเวลาฉกทีก็คือแบบตายได้ ก็เหมือนแบบผมแบบอยากให้แทนแบบเพลงผมอะเป็นเหมือนงูแล้วแบบไปฉกแล้วไปกระตุ้นความคิดคนครับ มาครับเขาเขาเป็นแบบไอดอลเลยอะเพราะว่าตอนเด็กแถวบ้านอะไรผมเนี่ยเขาก็ดูโคบี้กันเยอะครับ โคบี้ก็เหมือนฮีโร่เป็น เอ็ม วี พี นะครับ ตอนที่โคบี้เสียชีวิตก็รู้สึกแย่ครับผม ตอนแรกไม่นึกว่ามันจะเป็นเรื่องจริงด้วยซ้ำครับ เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบยิ่งใหญ่นะสำหรับผมเขาเป็นคนที่ยิ่งใหญ่มากแบบการตายของเขามันสามารถแบบอาจจะเป็น fake news ก็ได้อะไรประมาณนี้ ตอนแรกก็ยังไม่ค่อยเชื่อครับ แต่แบบพอเห็นนักกีฬามาทวีตอะไรเนี้ยผมก็เลยแบบรู้สึกแย่ครับ บังเอิญครับผม บังเอิญ บังเอิญมาก แต่ก็ดีนะครับ ระยะเวลาของการทำงานใน EP นี้ใช้เวลา สอง วันนะครับผม สองวัน
กูยังเป็นงูที่พวกมึงมาเป็นครูคำที่มึงพูดกูว่ามึง talking fool All day พวกกูนั่งกันในสตู
อ่า Black Mamba เนี่ยมันก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของโคบี้นะครับ แล้วก็ผมก็แบบคิดว่าอยากให้มันเปิดเรื่องด้วยอะไรที่แบบคนรู้จักแล้วก็แบบฮึกเหิมอะไรแบบเนี้ย เพราะโคบี้เขาก็แบบเป็นคนที่เกลียดความพ่ายแพ้นะครับ ชอบแบบความเอาชนะอะไรแบบเนี้ย ผมเลยแบบอยากเปิดเพลงนี้แล้วแบบให้ทุกคนแบบรู้สึกฮึกเหิมอะมีกำลังใจแบบไปสู้ไปซ้อมกีฬาต่ออะไรประมาณนี้ครับ
กูบอกมึงไปแล้วแต่มึงยังไม่ฟังกูบอกมึงไปแล้วว่าชีจนจะฟันเพราะมึงไม่มีตังค์เธอเลยไม่อยากฟัง
เพลงไม่ฟังนะครับก็มาจากแบบผมเนี่ยคุยกับเพื่อนที่แบบเป็นพวกแบบคนดังอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบบางทีอะเขาไปเจอผู้หญิงแล้วเขาแบบเขาไปเปย์อะไรแบบเนี้ยเยอะเกินแล้วผมก็เตือนเขาไปแล้วว่าแบบระวังนะดูคนต้องดูให้ดีๆแต่เขาก็ไม่ฟังครับสุดท้ายเขาก็มาเสียใจก็มาบ่นกับผมผมก็เลยทำเพลงนี้มาบอกว่าแบบเออเนี่ยกูบอกมึงไปแล้วแต่มึงยังไม่ฟัง
เป็น DEK WAT กูขาดโอกาส
DEK WAT เนี่ยเพลง DEK WAT มีความหมายมากนะครับสำหรับผมเพราะว่าเป็นเพลงที่เหมือนผมฟังแล้วแบบรู้สึกนึกถึงแม่นะครับเพราะแม่ผมชอบบทสวดมนต์ทิเบตมากฟังมาตั้งแต่เด็กอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยแบบอยากเล่าเรื่องที่มันเป็นสอดแทรกความคิดแล้วก็ชีวิตของ DEK WAT เป็นชีวิตที่คนไม่ค่อยสนใจครับแต่แบบเขาแบบเป็นคนน่าสงสารมากครับเขาอยู่ในวัดเขาไม่ไม่มีที่พึ่งครับผมเลยแบบอยากทำเพลงนี้ให้เขารู้ว่าเนี่ยก็ยังมีคนที่เข้าใจเขาอยู่นะ ก็จริงๆอ่ะคือมันมาจากว่าคนส่วนใหญ่จะคิดว่าแบบบีทที่แบบต้องมีเนื้อหาเข้มๆอ่ะจะเป็นแบบพวกโอสคูลส่วนใหญ่ผมก็เลยคิดว่าถ้าเราเอาแบบแนวคิดของยุคโอสคูลมาใส่ในบีทแนว trap trap ได้เนี่ยมันก็น่าจะเจ๋งครับแล้วก็ทำให้คนแบบเด็กรุ่นใหม่ฟังได้ด้วยครับผมก็รู้สึกแบบขอบคุณนะครับที่แบบเข้าใจผมก็แนวคิดผมก็คือแบบนั้นเลยครับแบบอยากเล่าเรื่องอะไรให้คนฟังเพราะว่าแบบผมมาชอบเล่าเรื่องมากๆแต่แบบไม่ค่อยได้ทำอะไรแบบนี้ครับก็รู้สึกขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้าใจผม <laughs> จริงๆก็อยากให้มาดูความสำเร็จในตอนนี้ตอนที่ปล่อย EP แบบมีแม่อยู่ใน เอ็ม วี ด้วยนะเออก็แบบคิดถึงครับคิดถึง
She feel like a porn star girl ตอนเธออยู่บนเตียงเธอเมาจนเอาเพลิน
Pornstar โอ้ Pornstar นี่เป็น เป็นเพลงที่แบบ ผมไปเจอแบบผู้หญิงคนหนึ่งละกันแต่แบบเรื่องบนเตียงอะไรแบบเนี้ยเขาแบบสอนผมทุกอย่างเลยแล้วก็แบบเขาแบบเป็นคนที่แบบมีเซ็กจัดมากผมเลยแบบอยากทำเพลงมาแบบบอกเขาว่าแบบเออเชียร์ fuck like a porn star girl ว่าเธอต้องเจ๋ง โอ้รู้สึกดีมากครับรู้สึกแบบโล่งครับแบบคนก็บางคนเขาก็รอผมมาแบบสองสามปีเอ๊ะทำไมไม่ทำเพลงทำไมแบบไม่ปล่อยสักทีผมก็เลยรู้สึกแบบรู้สึกดีมากก็ปล่อยให้คนที่เขารอได้ฟังนะครับ ชอบเพลง DEK WAT นะครับผมผมชอบเพลง DEK WAT มากๆเพราะมันเป็นเหมือนสิ่งที่แม่แม่ผมชอบด้วยพวกแบบบีทแนวจีนๆอะไรแบบนี้ครับก็เลยแบบชอบ DEK WAT มากเพราะมันมีความหมายต่อผมมากครับ เหตุผลที่ทำเพลง SLIME เพราะว่าผมคิดว่าแบบตอนนี้คนมันเริ่มหายไปทำแบบแนวอื่นกันเยอะครับแล้วผมอะโตมากับดนตรีแบบแนว SLime ด้วยผมเลยคิดว่าถ้าถ้าผมทำออกไปมันมันน่าจะ work คนน่าจะกลับมาฟังแนว SLime แบบนี้ครับ ผมหายไปทำงานมานะครับปีสองปีแล้วไปแบบออกไปใช้ชีวิตออกไปหาประสบการณ์ครับเพราะว่าแบบช่วงนั้นแบบรู้สึกว่าชีวิตมันน่าเบื่อครับมันอยู่กับที่ผมก็เลยแบบออกไปหาประสบการณ์ดีกว่าไปเจอโลกกว้างไปผจญภัยก็โปรเจกต์ที่ผมกำลังทำต่อไปก็คือเป็นขายเสื้อกล้ามนะครับผมชอบแบบชอบเสื้อกล้ามมากก็เลยแบบอยากขายเสื้อกล้าม <laughs> ชื่อร้าน ซี เจ Tank Top นะครับ ซี เจ ที เอ เอ็น เค แล้วก็ ที โอ พี ครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามผมนะครับ ขอบคุณที่ยังคอย support ยังคอยทักข้อความมาหาว่าพี่โอเคไหมพี่หายไปไหนมา ก็ผมจะทำเพลงต่อไปให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะครับ แล้วก็ฝากทุกคนติดตามผมแล้วก็ค่าย HYPE TRAIN ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ